หมงจ้า channel สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเรื่องราวของเครื่องรางของขลังรวมไปถึงเรื่องแปลกประหลาดลึกลับและตำนานอาถรรพ์ต่างๆก็มาติดตามกันนะครับว่าในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอต่อท่านผู้ชม และถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
หลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังและเป็นที่เคารพเลื่อมใสมากรูปหนึ่งของจังหวัดนครปฐม ประการสำคัญท่านเป็นต้นตำรับของยาจินดามณีที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นยาวาสนาที่ผู้ใดได้รับประทานเข้าไปแล้วก็จะเกิดเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง และตราบปัจจุบันนี้วัตถุมงคลต่างๆของวัดกลางบางแก้วก็ยังคงใช้ผงยาจินดามณีตำรับของหลวงปู่บุญเป็นส่วนผสมในเนื้อหามวลสารและยังคงไว้ซึ่งพุทธคุณแก่กล้าดังเดิม วัตถุมงคลที่หลวงปู่บุญท่านได้สร้างขึ้นนั้นมีมากมายอาทิเช่นพระหลวงปู่บุญเจ้าสัวรุ่นแรกพระหลวงปู่บุญพิมพ์เศียรล้นสะดุ้งกลับเนื้อผงยาจินดามณีและเนื้อดินหรือแม้แต่เครื่องรางของขลังและบี้แก้ต่างๆซึ่งล้วนทรงพุทธานุภาพเป็นที่ยอมรับและนิยมสะสมของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและนักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆมาตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงปู่บุญและพุทธานุภาพที่เป็นที่ประจักษ์ แต่ที่นับได้ว่าเป็นวัตถุมงคลชิ้นเอกของท่านนั้นซึ่งนับวันจะหายได้ยากยิ่งและเป็นที่สอดแสวงหากันเป็นอย่างสูงนั้นก็คือ เหรียญพระพุทธชินราชซึ่งเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่บุญสร้างเป็นครั้งแรกและเป็นเพียงครั้งเดียว ทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเหรียญจำลองพระพุทธชินราชเหรียญหนึ่งที่มีความงดงามมากๆสนนราคาณปัจจุบันนี้ก็เป็นล้านเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม